ลุงใครเป็นหลานกันสับสนกันแก่การเรียก ฉะนั้นลูกน้อง ลูกของน้องชายจึงมีคำเติมคำนำหน้าว่าภาคิเนยะ คำว่าภาคิเนยะศัพท์นี้แปลว่าหลาน เอามานำไว้ข้างหน้านั้น แล้วก็เรียกขานกันมาว่าภาคิเนยะสังฆรัตติตา ภาคิ
ปลาสวาย
ตลาดดอนหวายเรือใกล้ออกแล้วนะครับมีท่านใดไปรอบนี้ไหมครับเรือจะออกแล้วนะครับ ไปซื้อบัตรด้านนี้กันนะครับเรือจะออกแล้วนะครับไปไหมครับ
แม่น้ำ หลังวัด ไร่ขิงท่านผู้ชม
ท่านใดไปซื้อบัตรได้เลยนะครับ มีท่านใดไปตลาดดอนหวายซื้อบัตรรอบนี้ได้เลยครับ
วัดไร่ขิงครับท่านผู้ชม รูปปั้นสายันสัญญานะครับ ที่วัดไร่ขิง ก้านแก้วสุพรรณ ทูลทองใจ ยอดรักสลักใจ ท่านผู้ชม จิ๋วพิจิตร ลอเตาะ วัดเจดีย์ไอ้ไข่ ท่านผู้ชม ตอนเที่ยง อากาศร้อนนะครับท่านผู้ชม ที่นี่วัดเจดีย์ไอ้ไข่นะครับนี่ตอนเที่ยง ให้ดูบรรยากาศวันนี้คนไม่มากเท่าไหร่นะครับ ก็เดินดูรอบๆนะครับ ของวัดเจดีย์ไอ้ไข่นี่ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ใครที่อยากได้งานทำนะครับ อยากได้สิ่งต่างๆ ที่วาดฝันไว้ ก็สามารถที่จะมาบนบานศาลกล่าวได้นะครับ ที่วัดเจดีย์ไอ้ไข่นะครับนี่ โอ้คนอยู่ด้านนู้นท่านผู้ชม
ส่วนท่านใดนะคะมีความประสงค์จะร่วมบุญกับทางวัดเจดีย์ก็ขอเชิญได้เลยนะคะกองบุญเราอยู่ด้านล่างนะคะไม่ว่าจะเป็นกองบุญซื้อที่ดินถวายวัด
เขาหิ้วประทัดมาแก้บนนะท่านผู้ชมนะ ประทัดก็เอาได้ตรงนี้นะครับนี่ ที่แก้บนท่านผู้ชมนี่ เดี๋ยวก่อนจะ ไปที่อื่นนะท่านผู้ชมมาเสี่ยงโชคท่อนตะเคียนทองก่อนนะพี่นี่ ต้นตะเคียนทอง <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะออกนะครับเดี๋ยวหาเลขเด็ดก่อน เลื่อมมับเลยนะครับนี่ แล้วแต่จะกินจินตนาการเอานะครับนี่ ขอโชคขอลาภ